การมาเยี่ยมของสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณมันจะต้องมี agenda อะไรบางอย่างซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
อันนี้คุณเฟิร์นพูดนะครับ แต่ว่า
<laughs> อันนี้ถามความเห็นอาจารย์ค่ะ
แต่แต่ว่า
จากที่อาจารย์เกริ่นมาทั้งหมด
ทั้ง ทั้งสองท่านทั้งสองท่านก็บอกว่าเขาเขาระลึกถึงยามที่เขาลำบากใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อ่า
ครับต้องหนี พลัดพรากนะครับถ้าแล้วทั้งสองท่านเนี่ยมีวิบากกรรมเยอะมาก
อ่า
ก่อนหน้านั้น ท่านฮุนเซนก็ประเทศโดนยึด
ครับ
เวียดนามเข้ามายึดก็ระหกระเหินมาอยู่ เมืองไทย
ครับ
นะครับและจริงๆแล้วผู้นำเพื่อนบ้านเกือบทุกท่านนะฮะ มารักษาตัวมาพักผ่อนมาพักรอเพราะฉะนั้นเขาระลึกถึงตรงนี้และใครอยู่ตรงนั้นในรัฐบาลเนี่ยก็อำนวยความสะดวกช่วยเหลือเขาก็จำได้อันนี้จริงๆเป็นความรู้สึกส่วนตัวที่ดีแต่มันไม่พัวพันเรื่องสัมปทานเรื่องผลประโยชน์
อ่า ก็จะทำให้การเจรจาไอ้ที่มันขัดแย้งกันมายาวนานจะดีขึ้นไหมล่ะราบรื่นขึ้นไหมล่ะอาจารย์
นะครับ ราบรื่นสำหรับใครใช่ไหมครับถ้าราบรื่นสำหรับประเทศไทยคนไทยก็คงชอบแต่ถ้าราบรื่นสำหรับธุรกิจ
อ่า
เอกชนนะครับที่ตัวเองเป็นเจ้าของอันนี้มันก็จะมีคำถามตามมาหรือไม่นะครับเพราะว่า
อืม อืม
เรื่องเหล่านี้ก็เข้าใจว่าทั้งสองท่านก็เป็นนักธุรกิจด้วยแล้วก็เครือข่ายก็ทำธุรกิจเยอะอันนี้ก็จะทำให้หลายๆฝ่ายตั้งข้อสังเกตนะครับ
อ๋อ
อันนี้ผมไม่ได้ตั้งข้อสังเกตโดยตรงสื่อต่างประเทศเนี่ยตามเรื่องนี้ใกล้ชิดมากสำหรับกรณีของกัมพูชาเพราะเขารับเงินบริจาค
ครับ
จากต่างประเทศแล้วเขาตอนนี้โดนข้อกล่าวหาว่าจีนเนี่ยเข้าไป ควบคุมสนามบินทางยุทธศาสตร์
อ่า
ท่าเรือทางยุทธศาสตร์แล้วกลายเป็นปัญหาใหญ่ ให้กับหลายประเทศนะครับตรงนี้ทำให้สหรัฐต้องไปหาพื้นที่ในเวียดนามเพื่อมาคานกับจีนในกัมพูชาอันนี้ใช่หรือไม่เนี่ยมันก็จะกระทบกับเราถ้าความสัมพันธ์เหล่านี้พวกฝ่ายทางตะวันตกเชื่อว่าท่านฮุนเซนยังมีอิทธิพลสูงอยู่
ครับ อ่า อ่า
นะครับแล้วอันนั้นประเด็นหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งคือ การขึ้นมาของฮุนมาเนตเนี่ยอาจารย์ศิริธรก็ทราบว่าอาจจะเร็วไป
อ่ะ
อืม
อาจจะเร็วไปอายุน้อยแล้วก็ฐานการเมืองยังไม่มีแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ายังไม่ค่อยมีผลงานเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ทำให้
ครับ
สมเด็จฮุนเซนอาจจะ ต้องเข้ามาช่วยดูแลหรือไม่นะครับอันนี้คนพูดกันเยอะมาก
ประคับประคองลูกชาย
นะครับ ใช่ครับก็ก็หมายความว่าจริงๆก็ยังเป็นคนที่มีบารมีถึงจะมีไม่มียังไงเนี่ย
อ่า ครับ
การตอบรับของสื่อไทยวันนี้
ครับ
นะครับเต็มทุกพื้นที่
อ่า
นะครับ
สลับไปที่อาจารย์สถิธรเอออาจารย์ปณิธานก็ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจคือถ้า
ครับ อ่า
คือถ้าคนวิเคราะห์หรือคนคิดไปว่าฮุนเซนกับคุณทักษิณเนี่ยไปคุย
อือฮึ
เรื่องข้อพิพาทหรือไปเอี่ยวธุรกิจเนี่ย
อืม ครับ
กลายเป็นความระแวงนะแล้วคุณทักษิณเองเนี่ยก็ยอมรับว่าแต่ก่อนก็คนก็ระแวงเรื่องนี้
อ่าอ่าอ่า
ธุรกิจการเมืองผลประโยชน์อาจารย์
ครับ คือคือวันเนี้ยเราต้องยอมรับว่าการเมืองอะ โลกอะ
ครับ
มันเจอแรงกระแทกที่สำคัญอันหนึ่งคือ การเมืองที่คงอำนาจมายาวนานอะสักในช่วง ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีที่ผ่านมากำลังถูกท้าทาย จากการเมืองกระแสของแบบคนรุ่นใหม่อะไรแบบเนี้ย
อ่า
และมันเริ่มจะมีการพยายามผลัดอำนาจกัน นะครับจากคนที่ครองอำนาจมานานแล้วก็ผลัดอำนาจลงไป อย่างอย่างกรณีกัมพูชาเนี่ยอาจารย์ตั้งประเด็นไว้น่าสนใจว่าเฮ้ยเร็วไปไหม
อ๋
อืม
แต่มันอยู่ในสภาวะที่อาจจะจำเป็นอะ
อ ครับ
วันนี้กระแสคนรุ่นใหม่อะอยากเห็นผู้นำหนุ่มๆสาวๆใช่
ก็ต้องผัดใบก็ต้องส่งไม้แต่มันถึงเวลาแล้วยัง
ประเด็นคือกัมพูชาเนี่ย ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วคือถ้าพูดถึงวันนี้นะคน
อืม
อ่า
สูงอายุสองท่านเนี่ยมาคุยกันเนี่ย
ค่ะ
ครับ
หัวอกเดียวกันนะ แต่คนนึงเนี่ยส่งส่งไม้ให้ให้ลูกชายสำเร็จแล้ว
ส่งไม้ให้เจนใหม่แล้ว อ่า
ให้เจนใหม่สำเร็จแล้วแต่อีกคนนึงเนี่ย
ส่งให้ลูกสาวยังไม่ได้
กำลังจะอยากจะส่งหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืมื
อ
อยากจะถอดบทเรียนอะไรกันไหมระหว่างระหว่างที่รับประทานอาหารกลางวันร่วมกันในวันนี้
ม คุณส่งให้ลูกยังไงเหรอ
<laughs> อะไรแบบนี้
บอกฉันหน่อยสิอย่างนี้เหรอฮะ
อ่า
อืม
นะครับเนี่ย
หรือสถานการณ์มันไม่เหมือนกันหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่มันไม่เหมือนกันแน่มันไม่เหมือนกันแน่แต่ว่ามันมันมีแรงกดดันที่คล้ายๆกัน
อืม
นะครับถามว่าโอ้ระดับท่านสมเด็จฮุนเซนทำไมต้องรีบส่งไม้ใช่ไหม
อ่า
อืม
อ่าท่านก็คงจะดูจังหวะแหละแล้วส่งไม้ไปก็คืออย่างที่ท่านอาจารย์ปณิธานบอกก็คือไม่ได้ส่งให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ส่งทั้งๆที่ยังไม่พร้อมแล้วก็ต้องมาช่วยประคับประคอง
อ่า
อ่า
คือแปลว่ามันไม่ต้องรอให้สุกงอมไง
ค่ะ
วันนี้ถ้าจะคิดประเด็นเรื่องส่งไม้ต่อกันทางการเมืองเนี่ยเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้องรอวันที่มันพร้อมสุกงอมแล้วหาผลงานให้กับคนที่เราจะวางเป็นทายาท
อ่า ครับ
อ่า
แล้วค่อยส่งขึ้นนั่งเก้าอี้
ค่ะ ค่ะ
โมเดลกัมพูชาอาจจะบอกเราว่ายังไม่ต้องขนาดนั้น
แรงเสียดทานมันเร่ง
อืมอืม
อ่า
เร่งปฏิกิริยาให้ต้องรีบส่งไปก่อน
อ่า วางเป็นในตำแหน่งก่อน
อ่า
แล้วแล้วก็ค่อยหาวิธีการประคับประคอง
นี่อาจารย์พูดเหมือนกับว่าฮุนมาเน็ตเข้ามาหาคุณเศรษฐาแล้วพ่อต้องตามมาประคบว่าเฮ้ย ที่ดีลกันเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมตามมาเคลียร์อีกชั้นหนึ่งเหรออาจารย์
ก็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 มีส่วนก็มีส่วนครับก็มีส่วนครับก็มีส่วนครับ
แหม่ เออ
คือถ้าเรามองแบบนั้นนะคือเรา
ค่ะค่ะ
เออ
มองว่าเอ๊ะก็คนผู้นำอายุยังไม่มาก
ครับ
ฐานการเมืองก็ยังรากฐานก็ไม่ได้มั่นคงอะไรก็ยังต้อง
อืมอืม
อ่า
พึ่งพาผู้นำคนเดิม
ค่ะ
อ่า
ซะเยอะใช่ไหมครับวันนี้ ปล่อยให้ออกมาโบยบินบ้างแต่ว่าก็ต้องก็ต้อง
ครับ พ่อดูอยู่ใกล้ๆ
อ่าก็ยังมีต้องมีความเป็นห่วงอยู่
อ่า อ๋อ
อืม
นะครับ
นี่อาจารย์ปณิธาน
อาจารย์สถิธรตอบโจทย์คุณเสถียรคุณเฟิร์นแล้วนะครับว่าคุยอะไรตอน ตอนเที่ยงนะครับตอบไปเยอะแล้วนะครับ
<laughs> ไม่อาจารย์ คือถ้าถามอาจารย์จะจะเชื่อไหมแหละว่าเขามาในฐานะคนผู้สูงอายุสองคนที่เคยทำงานการเมืองกันมาเคยนู่นนี่กันมามาเยี่ยมไม่เฉยแล้วกลับ
อืม
ในระดับหนึ่งก็ก็ก็น่าจะเข้าใจได้ว่าคิดถึงมาก
อ่าส่วนตัวก็มีอยู่แล้ว
ก่อนขึ้นเครื่องบินก่อนขึ้นเครื่องบินก็ลำพึงลำพันว่าจะมาเจอเพื่อนแฟนแฟนเก่าเพื่อนเก่า
อ่า
ค่ะ
นะครับก็ก็ทวิตนะครับและอันนี้มันเป็นปรากฏการณ์ซึ่งเป็นดาบสองคม ในด้านหนึ่งเราก็อ่านได้ ว่าเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งจริงๆนะครับ
อืม
แม้แต่จะขึ้นเครื่องก็นึกถึงและใจไปถึงเมืองไทยตัวยังอยู่บนเครื่องบินส่วนตัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็เห็นได้ชัดว่า
ระลึกถึงอย่างแสดงออก
ครับแต่ว่าในทางการเมืองเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะใกล้ชิดอย่างเดียว
อืม
มันจะต้องทำงานร่วมกัน
อืม
อื
นะครับในทางการเมือง
ม ค่ะ
อ่า
นะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่า สนิทกันแล้วก็จะแค่นั้นนะอันนี้พูดถึงทั่วไป
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนนะครับ
คนจะเกิดความรู้สึกว่า ต่อไปศูนย์กลางทางการเมืองจะไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วอะค่ะอาจารย์
ครับครับก็เห็นระดับรองผู้บัญชาการไปโบกรถอยู่นะครับ
อืม
<laughs> แล้วก็ระดับนายพลไปโบกรถอยู่หลายคนไม่ทราบว่าได้เข้าบ้านไปหรือยัง
ค่ะ
นะครับอันนี้มันทำให้คนรู้สึก
เออ
ใช่ใช่
มากว่าเอ๊ะมันอะไรกันแน่
อืมอืม
นะครับบรรยากาศแบบนี้จริงๆจะต้องห้ามทำถ้าเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ค่ะ
อ่า
อ๋อ
เกรงใจเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ ก็
เกรงใจหลายอย่างที่คุยกันมาจนได้มาวันนี้
อืม อืม
ได้มากลับตรงนี้
อืม
อืม
ค่ะ
มันจะต้องให้ทุกคนมีโอกาสได้หายใจแต่ว่าขณะนี้ไม่มี
อืม
เออ
ขณะนี้มันมันมันกลับไปสะกิดใจมันกลับไปสร้างบรรยากาศ
ทีนี้ผลมันจะเป็นยังไงอาจารย์ถ้ามันถ้ามันถูกดึงไปแล้วศูนย์อำนาจเกิดไปโมเมนตัมถ่วงไปทางนั้นเนี่ย
ใช่ คือคือผมคิดว่ามันเป็นโจทย์ที่เขาไม่ได้เตรียมไว้เหมือนกันนะ คือในขณะที่วันเนี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับมันจะเป็นช่วยช่วยผ่าทางตันอ่ะคือสมมุติว่าเรียกพลังศรัทธาในทางการเมืองของเพื่อไทยกลับมานะ
อ่า อ่า
อืมอืม
เพื่อโอกาสในการชนะการเลือกตั้งครั้งต่อๆไปนะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าบรรยากาศวันนี้มันกลายเป็นว่าเฮ้ยมันย้อนอดีต คำถามคือ
เออ
อืม
มันตอบโจทย์เหรอ คือโอเคคุณอาจจะได้ฐานเสียงแฟนคลับคนเก่าๆหน้าเดิมๆคนที่เคยระลึกถึงคุณงามความดียุคไทยรักไทยพลังประชาชนเพื่อไทยปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ครับ
คำถามคือแล้วเด็กที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งหลังจากนั้น
หรือเด็กที่เกิดมาในยุคที่ยังไม่รู้จักคุณทักษิณแล้วนะ
อืม
ใช่วันนี้ถึงมีมีสื่อจำนวนหนึ่งอ่ะต้องไปคอยทำความเข้าใจบ้านสองล่าคืออะไรเอ้ยบ้านจันทร์สองจ
อ๋
อ่
ันทร์สองล่าคือ
อ
า
อะไร
อ่า
ค่ะ
อ่าทำไมมันสำคัญยังไงเหรออะไรเงี้ย
เออเออน่าสนใจนะ
คือคนก็ตั้งคำถามคนรุ่นใหม่ๆก็ตั้งคำถามแบบนี้เยอะแยะมากมายอ่ะ
ฉะนั้นการเบ่งบานอำนาจคุณทักษิณจะเผื่อจะได้แค่คนรุ่นเดิม
ค่ะ
ใช่มันจะไปช่วยตอกย้ำอ่ะว่าอ้าวคุณสุดท้ายคุณก็จะไปได้ฐานเสียงแฟนคลับเก่าๆเผลอๆอาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำด้วยอย่างอย่างเมื่อกี้ก็
รุ่นเก่า เออ
อืมอืม
มีข่าวถูกไหม
เออ
อืม
คุณป้าคุณป้าป้าแหม่มบอก
ผิดหวัง
หมดศรัทธาแล้ว
ยังรักอยู่นะแต่ว่าหมดศรัทธาแล้วอย่างเงี้ย
คุณไปร่วมอีกฝ่ายหนึ่ง
ใช่
เออคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักอีก
อ่าแล้วแล้วพอป้ามาพูดแบบนี้เขาก็ก็จะยิ่งตอกย้ำความเชื่อว่าเออเนี่ยเห็นไหมเขาหักหลังจริงเพราะว่าคนรุ่นใหม่ได้ได้ซึมซับปรากฏการณ์ที่มันเพิ่งเกิด
อ่า
อืม
ว่ามันมีการฉีก
ฉะนั้นไอ้ความ popular ในวันที่ได้สามเจ็ดเจ็ดในสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่กลับมาใช้งานไม่ได้แล้วในมุมอาจารย์สถิธร
เอ็ม โอยูกัน มันมันควรจะพยายามไปสู่จุดนั้นให้ได้แต่ ด้วยเนี่ยบรรยากาศที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ย
เออน่าสนใจนะ
ค่ะ
สถานการณ์ใหม่เนี่ยไม่ได้แปลกนะครับถ้าอดีตนายกที่มีความตั้งใจดี
ครับ
อดีตประธานาธิบดีผู้นำประเทศที่มีความตั้งใจดีจะมาช่วย
อืม
อ่า
แต่มันต้องเข้าระบบ นะครับอย่างเช่นตั้งมูลนิธิ
อ่า ค่ะ
อย่างเช่นเป็นผู้แทนพิเศษของรัฐบาลอย่างเช่นอดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์
อ่า
มันจะได้โปร่งใสว่าอะไรส่วนตัวอะไรส่วน
มาช่วยพรรคตัวเองด้วยนะ
อืมอืม
รวม
อ่า
นะครับมีคณะกรรมการ
ใช่
มีการทำงานและจะไปทำอะไรเจรจาพื้นที่ทับซ้อนผลประโยชน์อะไรก็ได้หมด
อืมอืม ค่ะ
ผลมันจะ มันจะได้เสียยังไงไหม กับบทบาทแบบนี้
มันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ที่คาดหวังกันไว้อะ ว่าคุณทักษิณกลับบ้านมานอนที่บ้านแล้วเนี่ย
อ่า
มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันแบบ ผิดไปจากก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตั้งรัฐบาลได้มา
อ่า
แบบแบบโหปัจจุบันทันด่วนหรือว่าแบบหน้ามือเป็นหลังมือ
อ่า
มันก็จะไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
เออ
มันกลายเป็นเป็นเป็นภาพของการไปตอกย้ำการเมืองแบบเก่า
เออ
ซึ่งเพื่อไทยไม่อยากให้ตัวเองถูกมองอย่างนั้นไง
ครับ
มันจะกลายเป็นโหนี่มันคือการเมืองบ้านใหญ่ซุปเปอร์คลาสสิกนี่หว่ามันบ้านใหญ่ระดับชาติอะ
เออ
อืม
ที่จะบริหารประเทศแบบนี้เหรอ
บ้านใหญ่ของบ้านใหญ่เข้าไปอีกที
บ้านใหญ่ของบ้านใหญ่อีกทีนึงอ่ะ
เออ
อ่าแล้วมันจะไปมันจะย้อนแย้งกับค่านิยมของคนรุ่นใหม่ที่วันนี้เพื่อไทยหวังว่าจะดึงคะแนนเสียงมาได้
ครับ ครับ